สวัสดีครับ สรุปผลการจับสลากคู่แข่งสนุกเกอร์รายการ World Championship สองพันยี่สิบห้า รอบ สามสิบสอง คน ณ Crucible Theatre เมือง Sheffield ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสี่ ไฮเลวินสัน เอาชนะแจ็คโจนส์ สิบแปดต่อสิบสี่ เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham เงินรางวัลแชมป์ ห้าแสน ปอนด์ รองแชมป์ สองแสน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด หนึ่งหมื่น ปอนด์ สำหรับผู้ที่แทงได้ในรอบคัดเลือก แต่ถ้าแทงได้ในรอบ Crucible Theatre จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล ผลจับฉลากประกบคู่แบ่งสายการแข่งขัน รอบ สามสิบสอง คน สายบน ไฮเลวินสันพบเหลยเพ่ยฟาน แจ็คโจนส์พบเจ้าซินถง ผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ สิบหก คน นิวโรบสันพบคริสเวกิน มาร์คอัลเลนพบฟานเซงอี้ ผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ สิบหก คน รอนนี่โอซิลิแวนพบอาลีคาเตอร์ จางอันตาพบผังจิ้นสือ โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ สิบหก คน ซื่อเจียฮุยพบเดวิดกิลเบิร์ต มาร์คเซลบี้พบเบนวูลาสตัน ผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ สิบหก คน สายล่าง จอห์นฮิกกินส์พบโจโอคอนเนอร์ เซียวกัวตงพบแมทธิวเซลต์ ผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ สิบหก คน แบร์รี่ฮอว์กินส์พบฮอสเซนวาไฟอี มาร์คเจวิลเลียมส์พบอูอี้เจ๋อ ผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ สิบหก คน ลูก้าเบเซลพบไรอันเดย์ ติงจิ้นฮุยพบแซคชัวตี้ ผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ สิบหก คน ชอนเมอร์ฟี่พบแดเนียลเวลส์ จัดทำพบโจเย่หลง ผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ สิบหก คน ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ สิบหก คน รับเงินรางวัล สามหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ สามสิบสอง คน รับเงินรางวัล สองหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ แปดแสนหกหมื่น บาท รางวัลเบรกสูงสุดรับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น ปอนด์หรือประมาณ สี่แสนสามหมื่น บาทสำหรับผู้ที่แทงได้ในรอบคัดเลือก ส่วนผู้ที่แทงได้ในรอบ Crucible Theatre รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือประมาณ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม แจ็คสัน เพจ ในนัดที่เอาชนะอารันเทเลอร์ สิบต่อสอง เฟรม รอบคัดเลือก สาม แจ็คสัน เพจ แทง maximum break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม เป็นคนแรกในโลกที่แทงได้สองครั้งในนัดเดียวกัน และเป็นการแทงครั้งแรกของการเล่นอาชีพ และเป็นครั้งที่ สองร้อยสิบห้า และ สองร้อยสิบหก ของทำเนียบผู้แทง Maximum Break ซึ่งในรายการนี้ แจ็คสัน เพจ จะได้รับเงินโบนัสพิเศษสำหรับผู้ที่ทำ Maximum Break ได้สองครั้ง เงินรางวัล หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ หรือประมาณ หกล้านสามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาท โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์รายการ World Championship สองพันยี่สิบห้า รอบ สามสิบสอง คน ณ Crucible Theatre เมือง Sheffield ประเทศอังกฤษ ไฮไลท์สนุกเกอร์ วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบ สามสิบสอง คน ใช้ระบบ สิบ ใน สิบเก้า เฟรม แบ่งเป็น สอง ช่วงเวลา สี่โมงเย็นและตีหนึ่ง ไคเลมินสันพบเหลยเพ่ยฟาน เซียวกัวตงพบแมทธิวเซลต์ รอบเวลา สองทุ่มครึ่ง นิวโรบสันพบคริสเวกิน มาร์คเจวิลเลียมส์พบอูอี้เจ๋อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม คอยรับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ